เต่าเนี่ยจะผสมพันธุ์กันในช่วงพฤศจิกายนนะครับหรือช่วงฝนแล้วก็มาออกไข่ตอนธันวาคมนะครับเนี่ยนะครับอย่างตัวนี้อันนี้เดือยเล็กชายกระดองเนี่ยไม่ค่อยเชิดตัวเมียนะครับ
ครับผม ครับผม
ส่วนหางก็จะสั้นนะครับท้องแบนนะครับไม่เว้าตัวผู้เดือยจะใหญ่เห็นไหมครับ
โอ้ครับผม
นี่เดือยเบิ่มเลยครับชายกระดองเนี่ยจะเชิดขึ้นนะครับ
อ๋อจะ
แล้วก็
งั้นขึ้น
หางจะยาวแล้วก็ใต้ท้องก็จะเว้าผมเองอะโฟกัสตัวเองเป็นเกษตรกรนะครับคือเลี้ยงแล้วก็ส่งนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองเลยนะครับกล้าบอกเลยว่าลาออกจากงานมาเลี้ยงเต่าซูคาต้าผมบอกเลยนะครับทำมา10
ครับผม
ปีไม่เคยพอพฤศจิกาเนี่ยเต่าผมจะหมดไม่เคยมีเต่าไข่ทั้งปีครับฟักเนี่ยจริงๆถ้าเกิดไม่ใช้ตู้เนี่ยปัจจัยในการฟักมันต้องการ2อย่างก็คือความชื้นกับอุณหภูมิซึ่งรังโฟมเนี่ยตอบสนองปัจจัยเหล่านั้นก็คืออุณหภูมิไม่วิ่งความชื้นยังอยู่
อืมครับ ครับ ครับ ครับ
เพราะเป็นระบบปิดนะครับผ่านไป90 วันออกเป็นตัวเลยซื้อรังโฟมมารังหนึ่ง100 บาทเอาถาดไข่ไก่ใส่ไข่เต่าซูคาต้าไว้ใส่น้ำในแก้ววางไว้2แก้วปิดรังโฟมไว้เปิดดูทุกอาทิตย์
ครับ อืม
จบ
สวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับวันนี้เรามากันอยู่ที่อำเภอสันกำแพงนะครับจังหวัดเชียงใหม่เรามาอยู่กันที่ฟาร์มเต่าซูคาต้านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะครับให้เขาแนะนำวิธีเลี้ยงแล้วก็วิธีดูแลเต่านะครับวิธีเลี้ยงเต่านะครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อชัยพรโลจยะนะครับชื่อเล่นชื่อโอ๊คนะครับผมเป็นเจ้าของฟาร์มเต่ายักษ์ซูคาต้าทำมา10 ปีแล้วครับผมฟาร์มเต่าเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลร้องวัวแดงนะครับอำเภอสันกำแพงนะครับ ทั้งหมดมีอยู่2ที่นะครับอีกที่หนึ่งจะอยู่ที่ตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม
อืมครับผมอันนี้เขาเรียกว่าเต่าอะไรนะพี่
อันนี้เรียกว่าเต่าซูคาต้านะครับเป็นเต่ายักษ์อันดับ3ของโลกนะครับซึ่งสามารถโตใหญ่ได้เกือบเมตรเลยนะครับผม
เต่า อืม โอ้ไอ้ที่เราเห็นนี่คือไซส์อายุกี่ปีแล้วครับพี่
อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับอายุประมาณ7 ปีขึ้นไปนะครับผมซึ่งเราได้ทำการเพาะพันธุ์อยู่นะครับในเมืองไทยครับ
อืมเต่าซูคาต้านี่คือลักษณะเด่นเขาที่เป็นยังไงครับพี่
เต่าซูคาต้านะครับลักษณะเด่นของเขาก็คือว่าจะเป็นเต่าบกนะครับอาศัยอยู่บนบกแล้วก็เขาจะกินพืชนะครับพืชก็คือหญ้าเนี่ยนะครับเราจะให้หญ้าซึ่งเป็นหญ้าอะไรก็ได้นะครับแต่ที่ฟาร์มเนี่ยจะให้หญ้าเนเปียนะครับแล้วก็หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นพืชผักที่สามารถหาได้ตามฤดูกาลอันนี้ก็กินได้นะครับอันนี้คือเถาฟักทองนะครับผม หญ้าพืชใบไม้เขากินได้หมดนะครับเขาเป็นสัตว์กินพืชนะครับเขาเป็นเต่าบกเขาอาศัยอยู่บนบกนะครับ 100% นะครับออกลูกและผสมพันธุ์อยู่บนบกครับ
อืมอย่างที่เห็นนี่ในคอกนี่เป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ในคอกนี้เราก็จะปล่อยอัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับสมมติอันนี้ผู้5ก็จะปล่อยตัวเมีย5ตัวนะครับผม
อืมครับผม แล้วไอ้ที่เลขบนข้างหลังกระดองนี่คืออะไรพี่
อ๋ออันนี้เป็นการลงทะเบียนฟาร์มนะครับก่อนเราเอาเต่าเข้าฟาร์มนะครับเราก็จะมีการตรวจโรคลงทะเบียนระบุเพศนะครับระบุประวัติแหล่งที่มาไว้นะครับเพื่อต่อไปในอนาคตนะครับมีการขยายฟาร์มนะครับสามารถทำทะเบียนแล้วก็บริหารจัดการได้ง่ายครับผม
อืม ครับ อืมพี่เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้แหละครับตอนนี้ก็เลี้ยงมาปีนี้เข้าปีที่11แล้วนะครับ
ปีที่11
ใช่ครับ
10กว่าปี
ครับอันนี้เราก็เลี้ยงบนดินนะครับดินทั่วไปเลยนะครับผม ก็ไม่ได้เลี้ยงยากอะไรนะครับแล้วก็เต่าเนี่ยจะผสมพันธุ์กันในช่วง
อืม
พฤศจิกายนนะครับหรือช่วงฝนแล้วก็มาออกไข่ตอนธันวาคมนะครับ
ครับอย่างที่เราเห็นนี่ที่เราเห็นเป็นข้อกๆนี่พี่แยกยังไงครับ
ตัวนี้ก็คือแยก เป็นอัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับก็คือตัวผู้1ตัว ตัวเมีย1ตัวนะครับเช่นอย่างคอกนี้นะครับตัวผู้20ตัวเมียก็คือ20ตัวนะครับผม
อืมคือที่เราแยกนี่เพราะอะไรครับพี่ที่เป็นคอกเป็นคอกเบอร์8เบอร์7เบอร์5เบอร์ 6เนี่ยครับ
อ๋อในแต่ละปีนะครับเราจะเอาผลกำไรผลตอบแทนจากการขายลูกเต่าเนี่ยนะครับไปซื้อพ่อแม่พันธุ์เต่าเข้านะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะทำเป็นคอกไปเรื่อยเช่นสมมติปีนี้ผมซื้อ20คู่ผมก็จะเอาตังค์จากการขายลูกเต่ามาซื้อ20คู่แล้วก็ทำคอกไปเรื่อยๆนะครับผม
อื ม อ๋อครับผม โอ้ยังในฟาร์มนี่ตัวไหนใหญ่สุดครับในตัวนี้ที่เห็นนี่
โอ้นี่ครับตัวนี้อายุไม่ต่ำกว่า20ปีนะครับอันนี้เกือบเมตรนะครับเขาจะโตเต็มที่ได้เกือบเมตรนะครับ
ตัวนี้หรือเปล่า <laughs> อื
ได้เกือบเมตรนะครับอันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ
ม
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับเป็นพ่อพันธุ์นี่ตัวใหญ่มากเลยนะครับตัวหนึ่งเท่ากระบะผสมปูนพวกนี้ก็ครับไม่มีโรคติดต่อนะครับไม่เหม็นเพราะสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยไม่มีรูขุมขนนะครับผมแล้วก็ไม่มีเสียงร้องนะครับไม่ปีนนะครับไม่ขุดไม่ดุ
ครับผม อืม อืม
นะครับ
คือลักษณะเด่นของเต่าซูกาต้านะครับมันแตกต่างจากเต่าบ้านเราเต่า บกเต่าอะไรบ้านเรานี่ไงพี่
โอเคข้อแตกต่างในเรื่องของกฎหมายนะครับหนึ่งก็คือสามารถเลี้ยงได้โดยที่ไม่ต้องจดทะเบียนอะไรเลยนะครับผมเลี้ยงได้อยู่ตามบ้านเป็นสัตว์เลี้ยงทั่วไปเลยนะครับสองก็คือเป็นเต่าบกนะครับซึ่งสามารถที่จะซื้อขายแล้วก็ส่งออกได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเพาะพันธุ์คุ้นเชื่องนะครับเพาะพันธุ์ได้ในที่เลี้ยงในที่เลี้ยงปกติในพื้นที่ประมาณ3 เมตรคูณ4 เมตรเนี่ยก็สามารถที่จะทำคอกเต่าซูคาต้าได้1คอกแล้วนะครับเวลาโตเนี่ยตัวใหญ่มากเพราะว่าเขาเป็นเต่ายักษ์อันดับ3ของโลกนะครับอย่างเต่าบ้านเราเนี่ยเต่าบกบ้านเราเนี่ยตัวเล็กนะครับตัวไม่ใหญ่อย่างมากก็ตัวประมาณนี้เต่าบกนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเต่าบกในเต่าบกที่เป็นเต่าซูคาต้าเนี่ยตัวใหญ่มาก
ครับ อืม
นะครับ
อย่างตัวเนี้ยครับพี่ไอ้ที่ลายบนกระดองข้างหลังมันนะครับอันนี้คือลักษณะของมันเลยใช่ไหมครับซูกาต้า
ใช่ครับลายแตกกระดองเนี่ยไม่มีเหมือนกันเลยนะครับผม
อืม
ไม่มีตรงไหนเหมือนกันเลยแต่ละตัวนี่คือจะแตกต่างกันไปตาม ตามขนาดของมันตามสีของพ่อแม่มันนะครับ
อืม
การถ่ายทอดนะครับบางทีก็เป็นสีถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์พ่อแม่พันธุ์สีแบบไหนลูกก็สีเป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ
แต่โดยทั่วไปก็จะมีสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มสีเทานะครับสีดำก็มีนะครับ
อืม
บางตัวก็อาจจะออกเป็นสีทองหรือแบบสีเหมือนเนื้อฟักทองก็มีนะครับมันแล้วแต่ครับ
อืม ครับ
มันมีหลาย variation มากในสีของมันนะครับที่เกี่ยวกับเต่าบกนะครับ
อืม อย่างที่เราเห็นเนี่ย ผมมันดูยังไงว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียอย่างเงี้ยครับพี่ชี้ให้ผมดูไหนอันไหนตัวผู้อันไหนตัวเมียตอนนี้
โอเคเนี่ยนะครับอย่างตัวนี้อันนี้เดือยเล็กนะครับเดือยทู่เนี่ยนะครับอันนี้คือตัวเมียนะครับ
ครับผม เดเล็ก ครับผม ตัวเมียครับผม
แล้วก็ชายกระดองเนี่ยไม่ค่อยเชิด
ครับผม
ส่วนหางก็จะสั้นนะครับ
โอ้หนักกี่กิโลพี่ตัวนี้
นี่ครับหางสั้น
อ๋อครับ
หางสั้นแล้วก็ท้องแบนนะครับไม่เว้า
ครับผม
นี่มาดูตัวผู้ครับ
แต่ตัวผู้
นี่ตัวผู้เดือยจะใหญ่เห็นไหมครับ
โอ้ครับผม
นี่เดือยเบ้อเริ่มเลยครับ
อืมครับ
นะครับเดือยเบ้อเริ่มเลยไม่กัดนะครับนี่เห็นไหมไม่กัดแล้วก็
อ๋อ
ชายกระดองเนี่ยจะเชิดขึ้นนะครับ
อ๋อจะ
แล้วก็
งั้นขึ้น
หางจะยาว ยาวมากนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ใต้ท้องก็จะเว้า
อืม
เป็นหลุมขนมครกนะครับ
ครับผมอืมนี่คือลักษณะของตัวผู้กับตัวเมียเนาะ
ใช่ครับไม่เหมือนกัน
อ๋อถ้าอย่างตัวนี้ก็คือตัวผู้เนาะที่มัน ตรงกระดองมันจะ
ใช่ใช่ถูกต้องใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะกระดองมันจะเชิดขึ้นเนาะ
กระดองเชิดขึ้นนะครับแล้วก็งาหรือเดือยมันเนี่ยใหญ่มากบางคนก็เรียกว่างาแต่ผมเรียกเดือยนะครับชื่อภาษาไทยของเขาก็คือเต่าเดือยแอฟริกาคำว่าเดือยเนี่ยก็คือเดือยคู่หน้าที่เขายื่นออกมาจากกระดองท้องมันนะครับเขาเรียกว่าเดือยมันจะแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับดูไม่ยากนะครับ
อ๋อ อืม ครับผม
ตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยจะดูเพศได้ก็ต่อเมื่ออายุ2ปีไปแล้ว
อืม
ในลูกเต่าเนี่ยเราไม่สามารถแยกแยะได้นะครับว่าอันไหนคือตัวผู้ตัวเมียต้องอายุ2ปีไปแล้วนะครับ
ครับผมครับครับ
ถึงจะรู้เพศว่าตัวไหนตัวผู้ถึงตัวเมียนะครับผม
อืมแล้วเต่านี่อายุมันประมาณเท่าไหร่ครับพี่ อายุยืนยาวที่สุดเนี่ย
อายุได้ถึง90ปีเลยนะครับ
โอ้โห
เลี้ยงครั้งเดียวเพาะพันธุ์ได้ถึงอายุ90ปี
<laughs> อ๋อ
ไม่ต้อง อย่างสัตว์ประเภทอื่นที่เราเพาะพันธุ์กันนะพอ10ปีเนี่ยก็งดให้ลูกแล้ว
ครับผม
แต่ถ้าเกิดเป็นเต่าซูคาต้าเนี่ยนะครับผม สามารถที่จะเพาะพันธุ์ได้ถึงอายุ90ปีเลยซื้อครั้งเดียว ออกลูกตลอดชีพเลยนะครับผมเบื่อเมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนมือถ่ายมือได้นะครับผมนั่นหมายความว่าตั้งแต่เขาเล็กๆถึงเขาขนาดโตๆเนี่ยมูลค่าเขาก็เพิ่มขึ้นเมื่อขนาดเขาเพิ่มขึ้นนะครับยิ่งเขาสามารถที่จะให้ไข่และผสมพันธุ์ได้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ราคาเขาจะแพงมากนะครับหรือราคามีขึ้นมากประมาณ100ถึง 1,000% เลยนะครับผม
แล้วเต่าตัวหนึ่งเนะครับเวลาเขาออกไข่อย่างเงี้ยครับคอกหนึ่งเนี่ยมันประมาณกี่ลูกกี่ฟองครับพี่
คอกหนึ่งนะครับปีนึงเนี่ยเต่าสามารถออกไข่ได้มากกว่า1ครั้งใน1ครั้งเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 20-30 ฟองนะครับ
อืม
เช่นถ้าปีนี้เขาออก ครั้งแรกเดือนพฤศจิกายน 20 ฟองเขาอาจจะเว้นไปเดือนหนึ่งมกรากุมภาเขาอาจจะออกอีก 20ถึง30 มีนาเขาหยุดเมษาเขาออกจะ 20 อีก 30 เพราะฉะนั้นใน 1ตัวเนี่ยสามารถออกไข่ได้
อืม
20ถึง100 ฟองต่อปีเลยนะครับผม
โอ้ก็คือออกเดือนเว้นเดือนเลยเหรอครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อ
ยิ่งอายุเยอะขึ้นจำนวนไข่จะเยอะขึ้นขนาดไข่จะเยอะขึ้นนะครับเต่าซูคาต้าเนี่ย
อ้าวเหรอครับ
ใช่ถูกต้องเพาะพันธุ์ได้ไม่กี่ประเทศนะครับข้อดีคือในประเทศไทยเราเนี่ยออกลูกเยอะมาก
อ๋อ ครับผม
นะครับผมไปศึกษามาแล้วคือประเทศบางประเทศเนี่ยแทบไม่ออกลูกเลยเช่นประเทศที่มีหิมะตกเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะเลี้ยงให้ออกลูกได้แต่เลี้ยงให้ใหญ่เนี่ยเลี้ยงได้แต่เลี้ยงเพื่อออกลูกเนี่ยเลี้ยงไม่ได้
อื ม อ๋อครับ
ประเทศที่มันอยู่ในเขตหนาวมากๆที่อากาศอุณหภูมิต่ำลงมากๆเนี่ยสัตว์เลือดเย็นแทบจะไม่ออกลูกเลยนะครับ
อืม
ยิ่งเอาสัตว์ไม่ใช่สัตว์พื้นถิ่นเข้าไปเนี่ยเช่นเอาง่ายๆ เอาเต่าซูคาต้าเนี่ยไปเลี้ยงที่ประเทศที่มีหิมะตกไม่ออกลูกนะครับเลี้ยงได้โตไหมโตแต่ไม่ออกลูกครับ
อ๋อ นิสัยของเต่าซูคาต้านะครับเป็นไงครับมันดุร้ายไหมหรือว่ามันเชื่องมันอะไรยังไงไหมพี่นิสัยเขาหลัก
อันนี้ดีมากเลยนะครับหนึ่งก็คือเชื่อง
ๆครับ
นะครับถ้าเราเลี้ยงในบ้านเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาสามารถที่จะจำเสียงของเจ้าของได้
อืม
นะครับแล้วก็รู้ที่นอนรู้ที่กินนะครับ
อ๋อ
ขี้เยี่ยวเนี่ยวันละประมาณ1ครั้งเองนะครับแล้วก็ไม่มีเสียงเขาไม่มีกลิ่นนะครับเพราะว่าเขาไม่มีรูขุมขน
ครับ ครับผม
นะครับเขาก็เลยไม่มีกลิ่น
ครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดเราอีกอย่างหนึ่งก็คือกินพืชเป็นหลักครับของเราเนี่ยจะให้หญ้าบด
ครับ
นี่นะครับเราจะให้หญ้าบด
หญ้าที่ฟาร์มพี่ใช้ในยหญ้าอะไรครับ ส่วนมาก
จะมีอยู่3อย่างนะครับก็คือหญ้าตามธรรมชาติหญ้าที่เราไปเกี่ยวตามธรรมชาติ
ครับ หญ้าขนเขินอะไรทั่วไปข้างทางเนี่ยเหรอครับ
ใช่ถูกต้องใช่อีกอันหนึ่งคือหญ้าที่เขาปลูกนะครับเราก็ไปซื้อจากเกษตรกรมาในพื้นที่ที่ฟาร์มนะครับก็มีหญ้าหวานอิสราเอลหญ้าเนเปียหญ้าอัลฟาฟาหญ้าแพงโกล่านะครับผม
อ๋อ อืมคนที่เขาจะอยากจะเลี้ยงเนี่ยพี่เขาพี่แนะนำให้เขาซื้อยังไงบ้างอะปกติ
การลงทุน ในเชิงพาณิชย์สำหรับเต่าซูคาต้าจะมีอยู่3รูปแบบนะครับ
ครับผม
รูปแบบแรกเลยคือรับเอาไปขายทีละจำนวนน้อยๆคือขายลูกเต่านี่แหละครับขายออนไลน์อาจจะเปิดเพจขายที่บ้านผมเองเอาเต่าไปตั้งขายที่ตลาดนัดนะครับอันต่อมาก็คือรับไปขุน
อืม
นะครับรับไปเนี่ย2 นิ้วนะครับแรกเกิดเลยแล้วก็ไปขุนในระยะเวลาต่างกันเนี่ยขนาดต่างกันเนี่ยราคาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็มีราคาส่งมีราคาปลีกมีราคาที่ส่งออกแน่ชัดนะครับแล้วก็เลี้ยงง่ายประหยัดนะครับ
อืม ครับ
ตัวหนึ่งกินอาหารเม็ดแค่วันละ3 เม็ด
เต่าพวกเนี้ยมันเลี้ยงในบ้านได้ไหมเลี้ยงแบบในบ้านอย่างเงี้ย
ได้ครับสามารถเลี้ยงในบ้านได้เลยเพราะว่าตัวเขาเองนะครับไม่มีกลิ่นไม่เหม็นนะครับแล้วก็กินง่ายนะครับ
ได้เหมือนกัน ครับ ครับผม
เนี่ยนะครับเนี่ยเขากำลังกินอาหารอยู่
แล้วส่วนเรื่องพื้นที่ล่ะครับพี่สมมติผมจะอยากเลี้ยงในบ้านเนี่ยผมต้องเลี้ยงในอะไรครับพี่
ถ้าเป็นเลี้ยงสัตว์เพื่อเชิงสัตว์เลี้ยงนะครับสามารถเลี้ยงตัวเดียวก็ได้เลี้ยง2ตัวก็ได้ เต่าซูคาต้าที่อายุ1ปีไปแล้วเนี่ยเลี้ยงแบบปล่อยเหมือนหมาเหมือนแมวได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเต่าตัวเล็กๆเนี่ยเลี้ยงในกระบะพลาสติกกระบะ พลาสติกเราไปซื้อร้านทุกอย่าง20 บาทมาแล้วเราก็เลี้ยงเขาในนั้น
กระมงกระมังเนี่ยเนาะ
ใช่ถูกต้อง
แต่พื้นที่ต้องเยอะไหมพี่
ไม่ต้องครับ
ถ้าสมมติไซส์สัก2-3 นิ้วอย่างเงี้ย
2-3 นิ้วนี่คือเลี้ยงในกระบะพลาสติกซึ่งใครซื้อเราไปเลี้ยงเนี่ยเราจะแถมอุปกรณ์การเลี้ยงให้นะครับจะมีกระบะพลาสติกถาดอาหาร
อ๋อ ครับ
มีอาหารแถมให้2 เดือนอาหารที่กินวันละ3 เม็ดเองนะครับ
วันละ3 เม็ด
ใช่มีอาหารสำเร็จรูปนะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกในเรื่องเวลา
อาหารเต่านี่เลยเหรอครับ
ใช่ถูกต้องครับมีอาหารเต่าสำเร็จรูปนะครับแล้วก็สามารถที่จะส่งได้
อ๋อ ครับ
ผมอยู่เชียงใหม่ลูกค้าอยู่ภูเก็ตอยากส่งในวันเดียวถึงเลยนะครับ
แล้วส่วนมากลูกค้าที่มาซื้อพี่เนี่ยเขาจะซื้อไซส์ไหนไปครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกเต่านะครับลูกเต่าก็คือเต่าไซส์2 นิ้วถึง3 นิ้วเป็นเต่าที่อายุ1 เดือนถึง3 เดือนอีกอันนึงคือคนที่เขาไม่อยากเลี้ยงเนี่ยเขาอยากเอาไปปล่อยบ้านเลยก็คือซื้อไซส์1ปีไปแล้วไซส์1 ปีไปแล้วเนี่ยเป็นไซส์ที่สามารถที่จะลงแล้วก็ปล่อยคอกหรือบางคนก็เอาไปขุนต่อเพื่อที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับเอาไปเลี้ยงอีก3
อ๋อ
ปี 4 ปีเนี่ยก็สามารถที่จะให้ลูกได้แล้วใน1ปีนะครับเริ่มจากแรกเกิดเลยนะครับสามารถเลี้ยงเต่าซูคาต้าได้ประมาณ9 นิ้วถึง1ฟุตผ่านไปปีที่2เต่าจะเริ่มเห็นเพศแล้วครับที่ประมาณ14 นิ้วถึง15 นิ้ว
อ๋อ
นะครับพอปีที่3ปีที่4เนี่ยเต่าก็จะเริ่มเติบโตตั้งแต่15 นิ้วเป็นต้นไปจนถึง20 นิ้วภายในปีที่5นะครับจะได้20 นิ้วเต่าจะเริ่มผสมพันธุ์และออกลูกแล้วครับ
20 นิ้วคือตัวเมื่อกี้ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ครับ20 นิ้วคือตัวนี้ครับ
อ๋อตัวนี้เหรอครับ
เบอร์ 51 เนี่ยครับ
อ๋อนี่คือ 20 นิ้ว
นี่ครับสีสวยว่าไงลูก
อ๋อไอตัวเมื่อกี้20 ปี
ใช่ครับเนี่ยครับไม่ดุไม่ดุไม่กัดเห็นไหมครับ
ครับผม
มันเป็นอย่างนี้ทุกตัวนะครับมันไม่มีแบบตัวนี้เชื่องไหมตัวนั้นดุไหม
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้ทุกตัวครับไม่ต้องห่วงครับเนี่ยครับ
ครับ
ไม่มีดุนะครับพวกนี้
อืม
ผมเนี่ยชอบมากเลยเรื่องไม่ดุเนี่ยเพราะว่าผมมีลูกเล็กลูกผม 5-6 ขวบผมปล่อยให้เล่นในเนี้ยผมลูกครบก็ไม่เคยโดนเต่ากัดนะครับ
ครับ แล้วอย่างการตลาดนะครับพี่การตลาดส่วนมากพี่จะเป็นช่องทางไหนครับ
ผมจะมีอยู่3ส่วนนะครับส่วนแรกคือเป็นส่วนของลูกฟาร์มเราจะมีลูกฟาร์มที่เขารับเต่าซูคาต้าเนี่ยไปเลี้ยงแล้วก็ขายลูกเต่าคืนเรา
ครับ
นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือขายให้กับตัวแทนจำหน่ายซึ่งเป็นร้านขายสัตว์เลี้ยงหรือว่าคนที่เขาเอาไปขายที่บ้านเอาไปขุนแล้วก็เปิดเพจขายที่บ้านซื้อ10ตัวนี่ก็ได้ราคาส่งแล้วนะครับ
อืม
ต่อมาก็คือส่งออก ต่างประเทศเนี่ยเป็นตลาดใหญ่ของเรานะครับ 80% 90% เราคือการส่งออกทั้งหมดเป็นราคาส่ง
อืม
ผมเองอะโฟกัสตัวเองเป็นเกษตรกรนะครับคือเลี้ยงแล้วก็ส่ง
ครับผม ครับ
แล้วก็ไม่ได้ทำเชิงอุตสาหกรรมนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองเลยนะครับกล้าบอกเลยว่าลาออกจากงานมาเลี้ยงเต่าซูคาต้า
อืม
ครับ
ราคานี่คือเริ่มตั้งแต่เท่าไหร่ครับ
มันก็จะมีถ้าเป็นลูกเต่าก็จะเป็นราคาส่งนะครับราคาส่งก็จะอยู่ที่ตัวละประมาณ
ครับผม
1,000 บาท
ขึ้นไป
บวกลบ 10% ขึ้นอยู่กับ season ของมัน
อืม
นะครับ 1,000 บาทถึง 1,200 บาทช่วงไหนมันเป็นเต่าที่ออกลูกตามฤดูกาลนะครับ
ครับ
ช่วงไหนที่ไม่มีลูกเต่าเนี่ยหรือเขาไม่ได้เป็นฤดูที่เขาออกไข่เนี่ยราคามันก็จะแพงมากนะครับอีกอันนึงก็เป็นราคาปลีกราคาปลีกเนี่ยจะขายอยู่ที่ตัวละ
อืม
1,600 บาทถึง 2,000 บาท ขึ้นอยู่กับตามฤดูกาลนี่คือลูกเต่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเต่าอายุเยอะขึ้นไปเนี่ยก็จะวัดตามขนาดเลยนะครับเช่น1ปีเนี่ยสมมติขายเป็นนิ้ว
อืม ครับ
นิ้วละ900 บาท10 นิ้วก็คือ 9,000 บาทนะครับ
อืม
พอเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วเนี่ยเริ่มเห็นเพศแล้วก็จะมีการขายเป็นคู่เช่นคู่หนึ่งก็ 25,000 55,000 65,000 95,000 แล้วแต่อายุของมัน
อืมและอย่างตัวที่แพงสุดเนี่ยครับ แพงที่สุดในฟาร์มเนี่ยครับราคาเท่าไหร่ฮะ ตอนนี้
ตัวที่แพงสุดอาจารย์นั่นเป็นอายุ30ปีครับอายุ 30ปีเนี่ยคู่หนึ่งก็ประมาณ 150,000คู่หนึ่งก็ประมาณ150,000
อ๋อ อ๋อ ครับ
แต่ก็เราก็ขายไปบ้างให้กับสวนสัตว์นะครับ
ครับ
คาเฟ่แล้วก็บ้านคนที่เขาแบบชอบเลี้ยงสัตว์ตัวยักษ์ๆอ่ะ
ครับ อ๋อครับ
นะครับเขาก็จะซื้อไซส์พวกนี้ไป
ครับ ไซส์เท่าไหร่ครับถึงขายได้พี่ถึงเริ่มขายได้
และเกิดเลย
แรกเกิดเลยเหรอครับ
หลังจากเกิดขึ้นมาใน7วันเนี่ยสะดือเขาจะยุบ
ครับ
ยุบเสร็จเนี่ยพอปล่อยเขากินอาหารเนี่ยประมาณ7 ถึง 15 วันก็ขายแล้วนั่นหมายความว่าพอหลังจากเกิดมา1เดือนเราขายเลย
อืม อืม
เต่ากินอาหารแล้วถ่ายวิดีโอปุ๊บเราขายเลย
อืมครับผมครับครับตอนนี้ผมอยากเห็นโซนที่เป็นลูกเต่าอะครับพี่อยู่ตรงโซนไหนครับ
นะครับ โซนที่เป็นลูกเต่าจะอยู่ตรงนู้นครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูลูกเต่ากันครับผม
ได้ครับ
ครับผมครับผมโซนนี้เป็นโซนอะไรครับพี่
อันนี้เป็นโซนที่เราใช้ อนุบาลลูกเต่านะครับ
ครับผม
เต่าแรกเกิดเนี่ยอายุ 1-2 เดือนเนี่ยเราก็จะเลี้ยงในตะกร้าพลาสติกนะครับต้นทุนในการเลี้ยงถูกมากเพราะว่าเราเลี้ยงในตะกร้าพลาสติกเพราะฉะนั้น
อืม
ต้นทุนแทบไม่มีเลยนะครับตะกร้าเนี่ยเราซื้อมาตามร้านทุกอย่าง20 บาท
อืม
บางทีเราก็ไปซื้อตามที่เขาโละ
อืม
ซื้อมาเยอะๆนะครับแล้วก็เลี้ยง
เยอะ ครับผม
ในตะกร้าตะกร้าหนึ่งก็เลี้ยง5ตัวถึง10ตัว
อันนี้ใช่ไหมครับตะกร้านี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
คนที่เอาลูกเต่าไปเลี้ยงอย่างเงี้ยนะ ก็เลี้ยงในเนี้ย แล้วก็จะให้อาหารเลี้ยงอยู่บนเนี้ยจนกว่าจะ1ปีหลังจาก1ปีเนี้ยค่อยปล่อยในคอกปล่อยบนดินได้แต่
อ๋อ ถ้าอย่างนี้เขาไต่ออกได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ได้ไหม
ความสามารถในการหลบหนีเนี่ยน้อยมากนะครับในทางขึ้นเนี่ยเพราะซูคาต้าเนี่ยปีนไม่เก่ง
อืม ครับ
นะครับอีกอันนึงคืออย่างนี้ ถ้าคนที่เอาไปขายตามตลาดนัดนะครับเอาไปขายตามตลาดนัดถนนคนเดินหรือขายตามหน้าบ้านเขาก็ใส่กรงอย่างนี้
ครับ
นะครับอันนี้กรงเนี่ยซื้อยังไงซื้อไม่เกิน900 บาทนะครับสามารถที่จะเลี้ยงลูกเต่าได้เป็นปีเลยนะครับแล้วก็สะอาดนะครับเอาฝาปิดได้เวลาเราเอาไว้ข้างนอกนะครับ
อืม ครับ ถ้าอย่างสมมุติว่าที่บ้านผมเลี้ยงแมวเนาะมันอยู่กับแมวได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยไซส์เนี่ย
ได้ครับอ๋อต้องถามก่อนว่าแมวคุณอะทำไหมแมวบางตัวก็เป็นมิตรกับสัตว์เล็กบางตัวก็ไม่เป็นมิตรอย่างเงี้ยใส่ตะกร้าอย่างนี้เลยครับตะกร้าขายผัก
อ๋อ ครับ
แล้วก็ปิดฝา
ครับ
ใส่ไว้เลยไม่ต้องไปซื้อกรงนะครับแพงอันนี้ใบละไม่ถึง100
อืม อ๋อครับผมครับ
นี่ครับซื้อฝาปิดมันจะมีฝาปิดของมันเป็นชุดเป็นชุดใช่ใช่ใช่
ฝานี่ใช่ไหมเนาะ นี่เนาะ
เนี่ยครับอยากเอาไปไหนก็เอาไปได้เนี่ยปิดฝาอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืมครับผม
เลี้ยงได้เลยนะครับสบายแล้วก็แห้งไม่ชื้น
ครับ
คือเขาไม่ชอบชื้นนะครับเต่าซูคาต้าเพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงแห้งๆแบบนี้แล้วก็สามารถตะกร้าหนึ่งก็เลี้ยงได้5ตัวถึง10ตัวถ้าเรามีตะกร้าใหญ่ก็เลี้ยงได้เป็น10เลยนะครับอย่างนี้ผมเลี้ยงตะกร้าหนึ่ง30ตัวเลยนะครับ
อ๋อ อืม ครับผม อืมอันนี้ไซส์นี่อายุเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ก็จะมี1 เดือนถึง3 เดือนนะครับ ปีนี้เราผลิตลูกเต่าได้ประมาณ
อืม
3,000 ถึง 4,000 ตัวนะครับ
ครับอย่างไซส์นี่ผมถามราคาหน่อยเท่าไหร่ประมาณ
อันนี้ถ้าเป็นราคาปลีกอยู่ที่ตัวละประมาณ 1,800 บาทนะครับ
อืม
ถ้าใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงก็จะเลื่อนไปเลยครับคือขายเป็นนิ้วนิ้วละ800 นิ้วถึงนิ้วละ
อ๋อ
1,000 สมมติว่า3 นิ้วก็ 3,000 ประมาณนั้นอ่ะ4 นิ้วก็ 4,000 5 นิ้วก็
อืม ครับ
5,000 แต่เกิดมาซื้อหน้าฟาร์มเราก็จะมีส่วนลด
ราคาพิเศษให้
ใช่ถูกต้องก็จะลดเป็นเปอร์เซ็นต์ไปเช่นบอกอ่ะเอานิ้วละ700เอานิ้วละ800อย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับผมครับ
แต่ ผมบอกเลยนะครับทำมา10 ปีไม่เคยพอ
อ๋อ
ไม่เคยพอพฤศจิกาเนี่ยเต่าผมจะหมด
อืมครับ
ไม่เคยมีเต่าไข่ทั้งปีครับจะเริ่มมีอีกทีก็นู่นเลยนะครับสงกรานต์เลยอันนี้ก็จะเป็นตู้ฟัก
อ๋อนี่คือตู้ฟัก
นะครับ
อ๋อเหมือนไก่เหมือนนกเหมือนอะไรพวกนี้เลยเนาะมันจะมีตู้ฟัก
ตู้ฟักพวกนี้ผมไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ
ครับผม
เพียงแต่ตู้เนี่ยมันเก็บอุณหภูมิได้
อ๋อ
อันนี้ไม่มีไข่แล้วอันนี้จำลองให้ดูว่าเป็นอย่างนี้
ครับ ครับผมอันนี้คือใช้อุณหภูมิเท่าไหร่พี่
ก็ใส่ไว้อย่างเงี้ย 28 ถึง 32นะครับ
ครับผม
แล้วก็ความชื้นก็เป็นปกติในตู้เลย
ครับผม อ๋อนี่คือฟักเราก็ใส่แผงไว้อย่างนี้
ใช่ถูกต้อง
อุณหภูมิก็ประมาณ28 ถึง 30
ใช่ถูกต้อง
อืม แล้วก็
แต่เพาะไม่ยากนะครับฟักเนี่ยจริงๆถ้าเกิดไม่ใช้ตู้เนี่ย ใส่ลังโฟม
อ๋อ
ลังน้ำแข็งขออย่างเดียวให้ความชื้นกับอุณหภูมิเนี่ยไม่วิ่ง
ครับ
สมมติเก็บไข่มานะครับใส่ในลังโฟมเลย
ครับผม
แล้วก็ใส่น้ำไป2 แก้วให้
ลังโฟมนี่คือต้องมีทรายมีอะไรไหม
ไม่ต้องใส่ถาดไข่ไก่ไว้เลย
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็วางไว้ในลังโฟม วางไว้ในลังโฟมเสร็จแล้วผ่านไป90 วันออกเป็นตัวเลย ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับใส่ซื้อลังโฟมมาลังหนึ่ง100
โอ้
บาทเอาถาดไข่ไก่ใส่ถาด ใส่ไข่เต่าซูคาต้าไว้
ครับ
ใส่น้ำ ในแก้ววางไว้2 แก้ว
อืม
จบ
ครับ
ปิดลังโฟมไว้เปิดดูทุกอาทิตย์แค่นั้นเองครับ
อ๋อ
ประหยัดมาก
ง่ายดีเนาะ <laughs> เออ
ใช่ถูกต้อง คืออย่างนี้ครับสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยปัจจัยในการฟักมันต้องการ2 อย่างก็คือความชื้นกับอุณหภูมิ
ครับผม
ซึ่งลังโฟมเนี่ยตอบสนองปัจจัยเหล่านั้นก็คืออุณหภูมิไม่วิ่งความชื้นยังอยู่เพราะเป็นระบบปิดนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อตู้ไม่จำเป็นต้องซื้อที่ฟักอะไรเลยนะครับ
ครับ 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 อืม
เนี่ยแล้วเต่านะครับเขาก็ชอบตากแดดเนี่ยเขาต้องอยู่ในแดดอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่ต้องสังเคราะห์วิตามินดีจากแสงแดดเพื่อการเจริญเติบโตนะครับ
อ๋อ ครับผม
นั่นหมายความว่าถ้าคุณมีแดด ให้ตากแดดวันละ2 ชั่วโมงให้กินอาหารวันละ1 ถึง 2 เวลาก็พอแล้ว
ปกติกินเวลาไหนครับพี่สองเวลาเนี่ย
ผมให้กินตอนสายครับตอนที่มีแดดผมก็จะเอาออกมาตากแดดอ่อนๆ
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ อย่างที่ฟาร์มเนี่ยจะให้อยู่3 อย่างนะครับก็คือหญ้าสดอาหารเม็ดอาจจะให้ผักใบเขียว
อืม
นะครับให้สลับกันตลอดเวลาเพื่อให้เขาได้รับสารอาหาร
ครับ
หญ้าสดใบหม่อนใบชงโคใบชบาใบตำลึงกินได้สลับกับอาหารเม็ด บางมื้อก็จะเป็นผักสลับกันไปเรื่อยๆนะครับอย่าให้อาหารซ้ำไปซ้ำอย่าให้อาหารมันซ้ำยาวๆไม่ดี
ประมาณปีเท่าไหร่ครับรายได้ของฟาร์มพี่
ถ้าที่ฟาร์มผมอะครับ ผมทำมา10 ปีเนี่ย มันนิ่งมาก็คือได้อยู่ประมาณ 4-5 ล้านมา 5 ปีแล้วต่อปีนะครับ
อืมก็คือหมายถึงว่านิ่งมาก็คือ4 ปีหลังๆนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่รายได้ที่เกิดจากการขายปลีกขายส่งออกแล้วก็มีอันนึงก็คือเราขุน
ครับ
อย่างเต่าเนี่ยอย่างท้ายปีเนี่ยเราจะเก็บก่อนเลย 200-300 ตัวเอาไว้ขุน
ครับผม
ที่เหลือก็ขายไปเพื่อทำกำไรนะครับที่เหลือเราก็ขุนเพราะเต่าเนี่ยเขาเป็นเต่ายักษ์อันดับ3ของโลก
อืม ครับผม
โตไวมาก
ครับ
โตไวมาก
อืมก็คือสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ5 ล้านต่อปีเนาะ
ใช่สูงสุดก็คืออยู่ที่ระหว่างประมาณ5
อืม
ล้านต่อปี
ครับผมครับ
แต่ถ้าเกิดเราเก็บหมดแล้วครับไม่ขายเลยแล้วขุนไปเนี่ยมากกว่านั้นแน่นอน
อืม
แต่ผมเองเป็นเกษตรกรนะครับ
ครับ
ลูกค้าเขามาสั่งเอาไซส์เล็ก100 ตัวเอาไซส์กลาง100 ตัวเอาไซส์ใหญ่100 ตัวก็ต้องขาย
อืม
นะครับเราจะเก็บ
คือเขาสั่งเยอะไหมครับพี่แต่ละรอบเนี่ยอย่างตัวเล็กอย่างเงี้ย
ถ้าขายส่งเนี่ยขั้นต่ำเราขายส่งที่10 ตัว
10 ตัวขึ้นไป
ขึ้นไป เยอะสุดที่ผมได้ออเดอร์มาก็คือ
อ๋อ
1,000 ตัว
โอ้โห
นะครับอีกอันนึงก็คือแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเขาจะสั่งปีหน้าครับ
อ๋อ
เราก็เก็บมัดจำเขามาก่อนปีนี้เราก็เพาะแล้วก็เอาลูกไปให้เขาปีหน้า
อ๋อครับ
นะครับต่อมาก็คือการขุนเต่าก็จะมีไซส์4 นิ้ว5 นิ้ว6 นิ้ว
ครับ
แล้วก็บางคนเนี่ยเขาจะเอาเต่าวัยรุ่นเนี่ยไปขุนเพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับเต่าวัยรุ่นจะอยู่ตรงนู้น
อ๋อ ครับเฉพาะลูกเต่าเนาะของฟาร์มพี่เนี่ยต่อปีเนี่ยกำลังผลิตอยู่ที่กี่ตัวครับพี่
นะครับ ประมาณ 3,500 ถึง 4,500 ตัวครับ
อืมณตอนนี้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็จะมีลูกฟาร์มลูกฟาร์มก็คือจะมี14
อืม
จังหวัดก็จะมีราชบุรีนครปฐมอ่างทองประจวบนะครับเชียงใหม่เชียงรายน่านอุตรดิตถ์จะเป็นลูกฟาร์มลูกฟาร์มคือคนที่เขาอยู่บ้าน แล้วมีที่สนามหญ้าเขาก็เอาไปเลี้ยงในสนามหญ้า
อืม
ออกไข่ขึ้นมาเนี่ยผมก็การันตีราคาให้เขา
ครับ
แล้วก็รับซื้อลูกฟาร์มเนี่ยกำลังการผลิตก็น่าจะอยู่ประมาณ 4,000 ตัว
โอ
ลูกฟาร์มประมาณ4แล้วบางคนเขาก็มีคู่เดียวครับ
้ งั้นเดี๋ยวเมื่อกี้ได้ยินพี่พูดเรื่อง กลุ่ม วัยรุ่น <laughs> เต่าวัยรุ่นอยู่ตรงไหนนะครับพี่วัยรุ่น
เต่าวัยรุ่นจะอยู่ข้างหลังนั่นนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มนั้นครับผม
ได้ครับ
ครับผมครับผมโซนนี้เป็นโซนของอะไรนะพี่
อันนี้เป็นเต่าวัยรุ่นนะครับ เต่าวัยรุ่นเนี่ยคืออายุ2
อืม
ปีขึ้นไปนะครับจนถึง3 ปีนะครับ
ครับผม
เต่าวัยรุ่นเนี่ยเป็นไซส์ที่เริ่มที่จะปล่อย outdoor แล้วเลยละครับแล้วก็เห็นเพศได้แล้วว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับแล้วก็เลี้ยงไปอีกแค่
ครับ
2-3 ปีก็ให้ลูกแล้วนะครับคนที่เขาอยากลงทุนน้อยๆเขาก็ไม่ต้องซื้อพ่อแม่พันธุ์นะครับ
อ๋อไซส์นี้เลย
เขามาซื้อไซส์นี้เก็บแล้วไซส์นี้ก็คือกินหญ้าได้แล้ว
เท่าไหร่ครับพี่ไซส์นี้ ราคาเริ่มต้น
ไซส์นี้ก็ เริ่มต้นที่คู่ละ 25,000 ถึง 35,000 บาทนะครับ
อืม
เนี่ยนะครับ เนี่ยเขาก็กินหญ้าให้กินหญ้าเลยนะครับไม่ต้องให้กินอย่างอื่นนะเปลือง นะครับแต่แล้วก็จะมีวิตามินเสริมทางผมจะให้วิตามินเสริมไป เนี่ยนะครับ
โอ้โหในไซส์ตัวนี้
อันเนี้ยประมาณ3
กี่นิ้วนะพี่
ปีนะครับอันนี้ประมาณ15 นิ้วนะครับ
15 นิ้ว
เนี่ยตัวผู้จะหางยาว
อ๋อครับ
เนี่ยนะครับตัวผู้จะหางยาว นี่หางยาวมานี่เลย
อืม
ถ้าตัวเมียก็จะหางสั้นเหมือนก้นหอยอ่ะ
ครับผม
ประมาณนี้เลยครับแล้วก็เดือยคู่หน้าก็จะใหญ่ตัวเมียเดือยก็จะลีบเนี่ยตัวผู้นะครับก็จะขายเป็นคู่คู่หนึ่ง
อืม
25,000 ถึง 35,000 อย่างเขามี100,000เนี่ยเขาได้3คู่เอาไปเลี้ยงอีกแค่
อืม
2-3 ปีได้ลูกมา2คอกก็คืนทุนแล้วแล้วก็จะให้ลูกอีกถึงอายุ90ปีเนี่ยครับไม่ดุ
อืม ครับ
ไม่เหม็นเพราะว่าสัตว์เลื้อยคลานนะครับเขาไม่มีรูขุมขน
ครับผม
นี่ไซส์วัยรุ่นนะครับผมก็จะขุนทำไซส์ไว้2ปีเพื่อให้กับกลุ่มเกษตรกรที่เขาอยากเอาไปเลี้ยงเพื่อลองดูก่อนว่าเขาเลี้ยงได้ไหมเขามีอาหารไหมเขาดูแลไหมเลี้ยงไปปรับ
ครับผม ครับ
mindset ตัวเองอะครับ
ครับผมครับ
หรือบางทีไซส์นี้ก็จะส่งรีสอร์ทส่งคาเฟ่ ส่งโรงแรมนะครับเนี่ยครับถ้าตัวเมียหางมันก็จะสั้นอย่างนี้เลยครับ
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็เดือยก็จะลีบเล็กนะครับสังเกตมันจะลีบเล็กคือพวกนี้เป็นไซส์ที่ผมประกันเพศให้นะครับไม่ต้องห่วง
ครับ อืม
เพราะว่ากะเอาไปทำฟาร์มเชิงธุรกิจอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่เหม็นมีพื้นที่แค่2เมตรคูณ3เมตรก็เลี้ยงได้แล้วนะครับไม่ต้องเยอะอะไรแล้วก็ คุ้นมือแล้วเนี่ยพวกนี้ไม่กัดนะครับไม่ดุ
อืม
นะครับ
นี่คือเต่าซูคาต้าเนาะ
ใช่
อืมครับผมแล้วสมมุติว่าฝากถึงเกษตรกรเนาะคนที่เขาแบบอยากจะเลี้ยงเต่าซูคาต้านะครับควรเริ่มต้นยังไงครับพี่
เริ่มต้นนะครับง่ายมาก เอาลูกเต่าไปเลี้ยงก่อนตัวเดียวก็ได้พวกนี้เลี้ยงตัวเดียวได้นะครับไม่จำเป็นต้องเลี้ยงเป็นคู่เพราะเป็นสัตว์เลื้อยคลานเหมาะกับเราไหมชอบไหมเราเลี้ยงรอดไหม นะครับหรือบางคนก็อาจจะซื้อไซส์วัยรุ่นเนี่ยตัวเดียวเอาไปปล่อยในบ้านเพื่อปรับ mindset ตัวเองว่าฉันจะต้องอยู่กับมันนะฉันจะต้องทำธุรกิจกับมันนะ หรือไม่ต้องทำอะไรเลยมาหาผมอยากมีความรู้ อยากให้ผมสอนการเพาะพันธุ์อยากให้ผมสอนการขุนลูกเต่าเพื่อ up size อยากให้ผมสอนขายตลาดอยู่ไหนขายยังไง ผมสอนได้สอนฟรีด้วยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนัดเข้ามาที่ฟาร์มนะครับไม่มีปัญหาเลยสอนฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องเอาอะไรมาให้ผมสอนให้ฟรีนะครับเพราะว่าเลี้ยงมา10
ครับผม
ปีแล้วอยากถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ให้กับบุคคลที่สนใจกลุ่มเกษตรกรนะครับคนที่มีต้นทุนน้อยๆแต่อยากเปลี่ยนทางเลือกอยากเปลี่ยนแนวนะครับเพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยงเต่านี่เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ
ครับผม
ไม่ได้เพาะเอาไว้กินนะครับ
อ่า <laughs> ครับแล้วผมถามหน่อยข้อดีครับพี่ข้อดีที่พี่หลังจากที่พี่ออกจากงานประจำมาเนาะแล้วก็มาเลี้ยงเต่านะครับพี่ได้ข้อดีอะไรจากเต่าซูคาต้าบ้างครับพี่
อันแรกที่ผมเห็นเลยนะครับมันเป็นเต่าที่เลี้ยงครั้งเดียวเนี่ย สามารถผสมพันธุ์แล้วก็ออกลูกได้ถึงอายุ90ปี
อืม
ผมไม่ต้องไปซื้อสัตว์อย่างอื่นสัตว์บางอย่างที่เราเพาะเนี่ยอายุน้อยครับต้องไปหาพ่อแม่พันธุ์มาใหม่เมื่อเวลาที่พ่อแม่พันธุ์เขาไม่ให้ลูกหรือไม่ให้ไข่แล้ว สองก็คือมีตลาดรองรับตลาดส่งออกต่างประเทศนะครับที่เขารองรับต่อมาก็คือสำคัญมากเลยนะครับเลี้ยงง่ายประหยัดต้นทุนคนที่มีต้นทุนในพื้นที่ดินน้อยๆอย่างผมเนี่ย ก็เลี้ยงได้ เช่นเลี้ยงในบ้านตัวเอง ในอาคารพาณิชย์ในห้องเช่า เลี้ยงลูกเพื่อการขุนนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเลี้ยงเพื่อการเพาะพันธุ์เนี่ยแค่มีพื้นที่ 2 เมตรคูณ 3 เมตร ก็เลี้ยงได้แล้ว 1 คู่นะครับ เพราะฉะนั้นในหมู่บ้านก็เลี้ยงได้นะครับ
อืม อืมแล้วรายได้ตอบโจทย์เราไหมครับตอนนี้
ตอบโจทย์ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนได้เงินเดือนปีหนึ่งประมาณ ล้านหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็คือเพาะพันธุ์เต่าซูคาต้าปีหนึ่งได้ประมาณ 4-5 ล้าน แม็กของผมคือ
อืม
5 ล้าน อันนี้ยังไม่รวมรายได้จาก
อืม
ระบบลูกฟาร์มนะครับ เป็นรายได้จากที่เกิดจากฟาร์มผมอย่างเดียวนะครับ
อืมครับผมครับครับผมก็ สุดท้ายแล้วครับพี่ช่องทางการติดต่อของฟาร์มครับ
ฟาร์มนี้นะครับ อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ มี2ที่นะครับ ก็คือตำบลสันกำแพงกับตำบลสันผีเสื้อ แต่ว่า ถ้าอยากขายอยากซื้ออยากมีความรู้อยากได้โน้ตฮาวอยากปรับ mindset ตัวเองนะครับ 0823248999 แล้วก็เพจนะครับ เข้าไปค้นในเพจ Google หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่าบ้านเต่ายักษ์ซูคาต้าบ้านร้องอ้อเชียงใหม่นะครับ
อืม
ติดต่อช่องทางนั้นก็ได้นะครับ อันนั้นง่ายสุดเลย inbox มาอยากถามอะไรอยากรู้อะไร ถามได้หมดนะครับ บอกทุกอย่างนะครับ เพราะว่า
ครับผม
ผมเสร็จทอดความรู้ให้ฟรีนะครับ เป็นวิทยาทาน
ครับผม ครับผมครับสุดท้ายแล้วครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับขอขอบคุณคุณพี่ชัยพรนะครับที่มาให้ความรู้เรานะครับในการ
ชัยพรครับ
เลี้ยงเต่าซูคาต้าหรือการดูแลเต่าซูคาต้านะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ